เปิดครัวทุกคน เชื่อไหม ขาหมูอันเนี้ยคุณชายนางเก็บมาเป็น10 ปีแล้ว วันนี้ได้ฤกษ์ คุณชายนางงัดเลยเอามาทำเมนูกระเพาะปลาเนื้อปูน้ำแดง เริ่มเลย ที่เห็นอยู่นี่นะจะมีกระดูกเล้ง กระดูกข้อ โครงไก่ แล้วก็เนื้อสะโพก เอาไปลวกทำความสะอาดก่อน แล้วก็มาแล้วนี่ อันเนี้ยนะคือขาหมูแฮมยูนาน ยิ่งเก็บนานนานราคายิ่งสูง ขาเนี้ยคุณชายนางเก็บมา10 ปี เริ่มแรกนะเอามาลวกก่อน เพื่อทำความสะอาด เสร็จแล้วเอาไปล้างในน้ำเปล่า แล้วก็ขัดเอาไอ้ผิวขาวๆเมื่อกี้ออกให้หมด มาดูกระเพาะปลาบ้าง วันนี้คุณชายนางใช้เป็นกระเพาะปลาหลอด ใส่ต้นหอม แล้วก็ขิงสไลด์นะใส่ลงไปในกะละมังกระเพาะปลา แล้วก็ตักน้ำร้อนเนี่ยสาดเข้าไปในกะละมัง แล้วก็เอาของหนักๆกระทับไว้ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง มาต้มน้ำซุปกัน ใส่โครงไก่ เนื้อสะโพกหมู กระดูกเล้ง กระดูกข้อ และอันนี้นะคือลำไยอบแห้ง ตามมาด้วยของรักของข้า นี่ โอ้โห เต็มหม้อไปหมด แล้ววันนี้นะคุณชายนางบอกนางรีบ เดี๋ยวเคี่ยวน้ำซุปแบบแป๊บเดียวพอ 6 ชั่วโมง ปาด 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 นี่รีบนะเนี่ย แล้วถ้าไม่รีบอะคุณพี่ นางบอก8 ถึง 10 ชั่วโมง โอ้โห งั้นรีบเลย กลับมาที่กระเพาะปลา เอามาล้างน้ำนะ ประมาณ 2-3 น้ำ แล้วก็เอาไปเข้าเครื่องสลัดน้ำอะให้มันแห้ง มาต่อกันที่เนื้อปู ตั้งน้ำให้เดือด ใส่ต้นหอม ขิงสไลด์ แล้วก็เอาเนื้อปูก้อนเนี่ยใส่ลงไป คุณชายนางบอกลวกแป๊บเดียวพอ ให้มันร้อนแล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็สาดลงไปบนกระเพาะปลานี่ ปิดฟิล์มก่อน มาดูน้ำซุป 6 ชั่วโมงแล้วทุกคน ทำตั้งแต่เช้า ตอนนี้เย็นแล้ว ตักน้ำซุปรสเด็ดเจ็ดชั่วโคตรขึ้นมา แล้วก็เอาไปกรองนะผ่านผ้าขาวบาง เอากระเพาะปลากับเนื้อปูไปนึ่งก่อน ให้มันร้อน มาตีน้ำแดงกัน สาดน้ำซุปลงไปก่อน ปรุงรสเพิ่ม ซอสหอยนางรมของภูเขาทอง ผลิตจากเนื้อหอยแท้ จะทำให้น้ำซุปเรานะอร่อยกลมกล่อมเข้มข้นขึ้นไปอีก แล้วก็แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำของภูเขาทองเช่นกัน สีสวยแล้ว หอมแล้ว อร่อยแล้ว เข้มข้นแล้ว ใส่น้ำแป้งมันฮ่องกงลงไป แล้วก็ตีให้น้ำซุปเนี่ยมันเหนียว ตามด้วยเหล้าจีน แล้วเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ไปจัดจานกันเลย นี่ สาดน้ำแดงลงไป โอ้โห ทุกคนกินแล้วบอกเลย อร่อยมาก น้ำซุปมันหอม หอมแบบแตกต่างจากที่เราเคยซื้อกินน่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าใส่ขาหมูแฮมยูนานเนี่ยแหละ อร่อย เข้มข้น เนื้อปูหวานหวานๆ แล้วก็กระเพาะปลาไม่คาวเลย เอานะทุกคนไปลองทำกินกันดู แล้วก็เรียบร้อยทุกคนกับเมนูกระเพาะปลาเนื้อปูน้ำแดงเชฟกระทะยักษ์จ้า